ผู้ทุพพลภาพเป็นหนึ่งในกลุ่มที่เปราะบางที่สุดในหมู่พวกเราพวกเขาบางคนถูกปฏิเสธมีรากฐานมาจากความไม่รู้หรืออคาาติซึ่งทำให้พวกเขาด้อยโอกาสสถาบัานพลเรือนจำเป็นต้องสนับสนุนโครงการของตนผ่านการเข้าถึงการศึกษา การจ้างงานและสถานที่ที่สามารถสแสดงความคิดสร้างสรรค์ได้จำเป็นต้องมีโปรแกรมและความคิดเบริเริ่มที่ส่งเสริมการรวมเข้าด้วยกันเหนือสิ่งอื่นใดผู้ที่อยากร่วมด้วยจำเป็นต้องมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่หมายถึงการเปลี่ยนความคิดเล็กน้อย และเปิดใจรับความสามารถและพรสวรรค์ของคนเหล่านี้ที่มีความสามารถต่างกันทั้งในสังคมและในชีวิตของพระศาสนาจักรดังน,นั้นการสร้างเขตวัดที่เข้าถึงได้อย่างสมบูรณ์ไม่ได้หมายถึงการขจัดอุปสรรคทางกายภาพเท่านั้นนอกจากนี้ยังถือว่าเราหยุดพูดถึงพวกเขา และเริ่มพูดถึงเราให้เราภาวนาเพื่อให้บรรดาผู้ทุพพลภาพเป็นศูนย์กลางของความสนใจในสังคมและขอให้สถาบัานต่างๆเสนอโปรแกรมที่ไม่แบ่งแยกซึ่งส่งเสริมการมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันของพวกเขา